สวัสดีครับ ผมนายที จะมาคุยเรื่องของต้นไม้ ชื่อว่า กวักมรกต ซึ่งเป็นต้นไม้มงคลที่นิยมปลูกกันทั่วไปไม่ว่าในบ้านเรือน สถานที่สำคัญสำคัญ อาคาร ตลอดจนสำนักงาน และสถานประกอบการต่างๆ รวมถึง สถานที่บริการและสถานบันเทิง เป็นต้นไม้ที่เชื่อกันว่าเรียกเงินเรียกทองเงินทองไหลมาเทมา ให้กับผู้ที่ปลูก มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ